กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เดมอนอะไรเดมอนเหรอ
ตีจะไม่เยอะเหรอ
ก่อนพี่ผมว่ามันไม่น่ามีอะไรเยอะกว่านี้ละ
ถ้าอันนี้เขาตัดกันแล้วเขาไม่ได้เยอะเท่าเราแก๊งเดียวก็ได้เนอะ
เราก็ไม่เยอะพี่ เรามีเท่าไหร่เองเนี่ย17เอง
โอเค
คือยอมน้อยยอมน้อยยอมน้อยลูกเอลูกสี่ยอมน้อยลูกสี่ยอมน้อย สี่ยอมน้อยยอมน้อย ถึงจะยอมแต่ยอมน้อย
ตอนนี้ต้อง ไม่พี่เดียวพี่เดียว ลุงพี่เดียวกับลุงมันพี่เดียวกับลุงเดี๋ยวพี่ถือกล้องพี่เดียวเนี่ยพี่เดียวเนี่ยพี่เดียวเดี๋ยวพี่
ถือกล้องพี่ถือกล้องมา
ไม่กล้อง
พี่เปิดยัง
มันกดอะไรวะ
C C
เฮ้ยมันใช้
ไม่อ่ะ
กู
กด V กด V พี่กด V มอง V
กูต้องพูดอะไรบ้าง
พูดตั้งแต่รายชื่อแรกแล้วอย่างที่25พี่ไม่ต้องกดพี่ยืนปกติ
เรียวขอแฟชั่นหน่อย
แต่พี่พร้อมพี่บอกผมนะ
เดี๋ยวนี้
แป๊บนึง
ผู้หญิงแต่ว่าเสียงไม่หวานเลยอ่ะพี่สาว
ใส่ซอสใส่หน่อยใส่ซอสใส่รองเท้าหน่อย เย้ไปตอบแล้วครับถอดแล้ว
มา
หนึ่งสองสาม
ใครเขา
รายชื่อแรกเลยพี่
รายชื่อแรกคอลินเฟิร์ส
ตัวครับ
ไม่ใช่แก๊งเราพี่แก๊งเรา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 
โอ้โห
เล่นไปครับ
ไอ้เหี้ย
take สองกำลัง take สองอันนี้
อ๋อจะกูนึกว่าให้พูดชื่อแก๊งในเมือง
ไม่ใช่ชื่อแก๊งชื่อแรก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่เลสว่าไงพี่เลส
เอา
ถือว่าฮาถือว่าฮา
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสามไป
แคปเบตลาวิ ส้มตำชาวติ้ง
ส้มต
เอเรียลเนโคบาติก
เชี่ย
เกี๊ยวซ่าเฟมัส
เชี่ย
โอ๊ตโพเทค
ใส่อันสามไม่ดู
แทนคุณลาวิ
รูปมันเปลี่ยนปะ
ทาดาลาวิ
สามไม่ดูหน่อย
วิ
รูปมันสลับไหม
กะทินามคุณอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับขอเอดีหน่อย
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งดีถ่ายรายการอยู่
เป็นหูแต่มาเป็นกระเป๋าอ่ะ
เอ้ย กะทินามคุณอะไรอ่ะกะทิ
ชาวเกาะชาวเกาะ
กะทิชาวเกาะ
เชี่ยโคตรเดือด
ก้าวหน้า
แยกห้ามกระจายนะไม่กระจายซ้ายขวาชนตรงแล้วก็ไม่กระจายซ้ายขวา
โฟกลาวิ
คนมังกรแดงปะ
เรือยอช
เชี่ย
พี่เลสปะ
ลอนลาวิ
แต่ละคน
ถนนลูกหลัง รีวายเนโคบาติก
เชี่ย
ผมใช้ไม่ได้อ่ะ
นายที่ไม
โว้
ยังบัต
เชี่ย
ม่องเล
ลูกไหนมัน
วายเจพาว
เชี่ย
โจนาธานยังบัต
เป็นไร
สล็อตลาวิ
เชี่ย
เกตไฮเจพาว
โอ้โห
มันล้อเลียนอะไรล่ะ
เทควินเซนต์
เชี่ย
โหลชวนใครก่อนอ่ะฮัลโหล
WFT คืออะไรวะ
ไม่รู้พี่ หมดยังพี่ หมดยัง
เอาไงเรามาคุยเรื่องแผน
ตั้งกวย ลาวิ
คุยเรื่องแผนเหรอไม้หน้า5คนไม้หน้า6คนจะได้ใครโอ้โห
เชี่ย ลาไปแล้วกี่คนพี่
ห้าวะ
ลาไปแล้ว7
มังกรแดงเยอะมาก
โคตรเดือดปีศาจทั้งนั้น
อาไป7เลยเหรอพี่
ไม่ลาไม่ถึง7หรอกลาไม่ถึง7หรอกแต่หายไป7
เชี่ย
โอ้โหลาไม่ถึง7นะฮะแล้วมันหายไปไหนกันวะ
โคตรเดือดสล็อตโคตรเดือด
ท้แท้ว่ะ
เฮ้ยกลัวคนเข้าจริงปะเนี่ย
พี่เดียวพี่เดียว
ว่าไงน้อง
ต่อแล้วกัน16นี้
คนนี้มันเข้า
คืออะไรวะพี่
ผมเข้าวอลไม่ได้พี่
ชื่ออะไรอีชื่ออะไร
ชื่อเทคครับ
16นี้วัดใจนะ
มันขึ้นอะไรน้อง
อะไรนะ
เฮ้ยไม่ออกซ้ายขวาเว้ยชน
หรือ
มันไม่ขึ้นอะไรเลย
รู้มาค่อยเล่นนะเว้ย
ชิป L ได้ไหมชิป L
ชิป L เข้าวอลนะ
ไอ้ไม้
มันไม่ได้เลย
ชนเข้า5คนก็เข้า5คนไปแล้วไอ้ที่เหลือไม้
ผมบอกลาไปแล้วนะพี่เพราะว่า3 อบตมาแจ้งว่าไฟดับ
พร้อมหน่อยขยับมาข้างหน้า
อ๋อถ้าลาไปแล้ว
ขยับมาขยับมาชนมังกรแดง
วอลพังวอลพัง
อย่ามาอย่ามาอย่ามาแต่งหน้าอย่ามาโอ้โหชุบเพื่อนได้เยอะนะชุบเพื่อน
เรายืนรวมกลุ่มกันว่าเอ้ยพอๆกันอยู่ปะ
พอๆกันพี่พอกันคนเขาน้อยเหมือนกัน20 วิ20 วิเตรียมความพร้อมพร้อมอาวุธ
โอ้สกอร์เมาส์กูว่าเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอยู่นั่นอะ
10 วิ
ชนมังกรแดงนะเว้ยชนมังกรแดงนะเว้ยแล้วก็ฟังนะเว้ยไม่กระจายออกซ้ายขวานะชนแค่ตรงกลางนะเว้ยตัวไหนก็กระจายออกซ้ายขวาไม่ต้องไปตามมันนะเอาแค่ตรงกลางให้จบก่อนนะตรงกลางอย่างเดียวนะดูเพื่อนเยอะไปชนชนชนเดินไปเดินไปเดินไปเฮ้ยขลายช้าขลายช้าเร็วเร็วเร็วเดินมาเร็วเร็ว
ตามเพื่อนหน่อย
ตีตัวหลัง
ด้านหน้าหน่อยด้านหน้าหน่อยด้านหน้าหน่อย
เฮ้ยพี่เดตายเจ้าเพื่อนตาย
ด้านหน้าหน่อยมันก็ได้
เพื่อนหน่อย
พี่ตาย
มันตายเยอะมันตายเยอะ
เพื่อนเองเอาเพื่อนเองมันก็ได้เพื่อนเอง
มังกรแดงไม้อย่านัวกันเอง
มันก็ได้เอาเพื่อนเอง
นัวกันเองเยอะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เพื่อนเองมันก็ได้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 
กลับเล่นตรงกลางเคสเล่นตรงกลางเคสกลับมาเล่นตรงกลางโทษกลับมาเล่นตรงกลางเคส
เฮ้ยเพื่อนตายอยู่ตรงไกลๆอ่ะ
มันก็ได้เอาเพื่อนเองเอาเพื่อนเองได้อยู่
ดีดีเคสคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเคสคุยกันหน่อย
มังกรแดงช่วยเพื่อนหน่อยมังกรแดงช่วยเพื่อน
ตัวป่วยดิ
หน่วยดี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 คืนอยู่คืนอยู่ชุบเพื่อนลงท่อชุบเพื่อนลงท่อเฮ้ยเพื่อนลงท่อตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เปลี่ยนตัวชุบได้เลย
มึงชุบเพื่อนหน่อยกู
เด้งหน่อยเด้งหน่อย เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เออตายในรูคนนึงตายในรูคนนึง
เฮ้ยโทษโทษโทษเอ็นมาชุบข้างบน
อย่าเล่นหมดอย่าเล่นหมดเฮ้ยอย่าชุบหมดอย่าเล่นด้วยเล่นด้วยอย่าชุบหมดเล่นด้วย
โอ้พอกูเล่น
ดีเลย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 ดี
เห็นไหมเลย
เฮ้ย
เอาตัวหน่อยเอาตัวหน่อยชุบหมดแล้วชุบหมดแล้วชุบเลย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 เล่นดีเล่นดีเป็นตัวชุบด้วยเป็นตัวชุบด้วยดักหน่อยดักหน่อยดักหน่อยเป็นตัวชุบด้วยเป็นตัวชุบด้วย
โต้ปิดตัวชุบดิไอ้โต้ไอ้โต้ปิดตัวชุบดิโต้
เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมหน้าหลังอย่าลุมหน้าหลังอย่าลุมหน้าหลังใจเย็นๆ
ตาย
ไอ้โต้ปิดตัวชุบดิโต้ไอ้โต้อยู่ไหนวะปิดตัวชุบดิโต้
ปิดตัวชุบ
ไหมเพื่อนขยับมาเล่นตรงท่อแล้วเยอะนะ
เด้ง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 
ไอ้โต้ปิดตัวชุบไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้โต้ปิดตัวชุบสวยน้อง
สวยพี่เกียว
ตายตายตาย
มาตั้งโซนข้างในมาตั้งรอเลยตั้งรอเลยตั้งรอเลยตั้งรอตั้งรอ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเล่นดีเล่นดี
ตั้งโซนตั้งโซน
คุยกันดีๆ
เอาอะไร
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
หยิบมาแล้วหยิบมาตั้งมาชุบข้างใน
เคลียร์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 ให้หมด
โทษโทษมอง
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนด้วยเคส
หยิบไม่ติดตรงนี้โซ่
หยิบไม่ได้เล่นศพดิ
มีอีกไหมเนี่ยข้างนอกอ่ะมีเพื่อนอะไรอีกไหม
เฮ้ยปากหลามมาใครไหวอะมึงออกไปหน่อยดิมึงออกไปเล่นหน่อยมึงออกไปเล่นหน่อยปากหลามมามึงออกไปเล่นหน่อย
ยื้อไว้ยื้อยื้อตัวไว้ตัวไว้ตัวไว้ก่อนเฮ้ยยื้อ
โซนไว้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 
สอนนะดูสอนนะดูสอนนะดูสอนนะเลยดี
โซนไว้โซนไว้โซนไว้
เฮ้ยมาสอนเพื่อนหน่อยมาสอนเพื่อนหน่อยมาสอนเพื่อนตรงกลางหน่อยเขาเป็นคนชุบเยอะ
ตายตาย
เลยเขาอยู่เยอะจัดเลยสวยเอาเพื่อนหน่อยมันเป็นชุบนี้เป็นชุบนี้เป็นชุบเป็นชุบนี้สวยเป็นชุบนี้มันเป็นชุบนี้เป็นชุบนี้เป็นชุบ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 
ตายตาย
ตายจุบตาย
โทษพี่เดียว
ลงชุบแล้วลงชุบแล้วเพื่อนนอกวงมา
ตาย
กันหน่อยกันหน่อย
เฮ้ยมึงไปช่วยเพื่อนนอกวงหน่อย
เฮ้ยมังกรแดงเข้ามานะ
กันหน่อย
เดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูช่วย
เคสอย่าเล่นเยอะโฟกัสเพื่อนก่อนโฟกัสเพื่อนก่อนเคสอย่าเล่นเยอะ
เพื่อนเข้ามาหมดยัง
เอาเพื่อนออกมาชุบ
ดูดีๆ
เอาเพื่อนออกนอกวง
ดูดี
ไอ้เอาเพื่อนออกไปนอกวง
เพื่อนอีก
โอ้โหเว้ยพี่
เล่นมีหน่อยเล่นมีหน่อยเล่นมีหน่อย
พี่บองออกมาพี่บองออกออกเคสออกเคสออกมาเสียงออกมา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 
ฟังเสียงมึงเกิดแล้วมึงปั๊มยารอนะเกิดปั๊มยารอนะ ฟังกูแล้วตั้งสติ
มึงเอาเพื่อนออกมาดิ
ไปนะเว้ยตั้งสตินะแล้วนั่งออกมานะพยายาม
ออกมาเสียงกูนะออกมาเสียงกูนะเคส
มึงออกมามึงหยิบเพื่อนออกมา
เคสออกมาเสียงกูนะเคสออกมาเสียงกูออกมาเสียงกู
เฮ้ยพี่ผมหลุดมิติ
เอ้ยหลุดไม่ติดไม่เป็นไรน้องออกมาเสียงกูนะเคส
เป็นแบนเนต
ออกมาเสียงกูออกมาเสียงกูออกมาเสียงกู
ไอ้เหี้ยเขาให้ซื้อเพน
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ไม่มีเบนเด็ดมึงเข้าไปเล่นไปมึงเข้าไปเล่นไปเบนเด็ดอะ
เข้าไปเล่นเลย
ได้เยอะได้เบนเนตมาขึ้นอยู่พี่
เด้งศพเด้งศพ แล้วออกมาเออ
เฮ้ยฟังหน่อยเคสฟังหน่อยออกเสียงกูมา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 เสียงกู
ตาย
เออเคสถอยมาเสียงกูเสียงกูเสียงกู
เฮ้ยดึงเพื่อนมาตัวพี่เลี้ยวดึงเพื่อนมาตัวพี่เลี้ยวดึงเพื่อนมาตัว
มาเสียงกูมาเสียงกู
ดึงออกมา
ออกมาเลยมึงไม่ต้องกลัวมึงออกมาได้เลยออกมาได้เลย
เฮ้ยวงไม่แรงแล้ววงไม่แรงแล้วบีออกมาวงไม่แรงแล้ววงไม่แรงแล้วบีออกมาบีออกมาบีออกมา
เอาเพื่อน
กูตายกูตาย
เอาเพื่อนมาชุบเราวงเอาเพื่อนมาชุบเราวงเอาเพื่อน ประชุมเราวงเอาเพื่อนมาชุบเรา
โอ้เพื่อนเราหลุดมิติออกหมดเลยว่ะเนี่ย
เอาเพื่อนมาชุบเราวงเอาเพื่อนมาชุบเราวง
บีมาบีมา นอกวง หยิบเพื่อนนอกวงเกตหยิบเพื่อนนอกวงหยิบเพื่อนนอกวงเท่านั้นหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนก่อนเป็นหัวเพื่อนก่อน
มาเสียงไอ้ตั้มมาฟังเสียงไอ้ตั้ม
เกตเป็นเพื่อน
มาฟังเสียงไอ้ตั้มนะพวกเราอ่ะ
เป็นหัวเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน เกตเอาเพื่อนก่อนเอาขึ้นเอาเพื่อนขึ้นก่อน
เพื่อนกันเพื่อนกันเดียวเพื่อนกัน
ใจเยอะ
แดงมาเพื่อน
มาแดงนี่มาแดงช่วยกันช่วยกัน เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเดียว
ตาย ตาย
เพื่อนกันอยู่หัวเดียวเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ย KS พวกกูอยู่อีกมิติหนึ่ง4 คนนะ
คนอยู่อีกมิติไม่เป็นไรออกไปเลย
กระแดงมาได้ตัวเสียกูได้ป่ะกระแดงมาได้ตัวเสีย
กูลำอยู่ กันกูกันกูกันกู
ทำไมเขาไม่มา ถ้าเราอะ
ไหนบอกช่วยเพื่อนหน่อย กูยืนอย่างนานในวงกูโดนไม้หัวม่วงตีใครวะเพื่อนเราอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ย
ไม่พวกเราหลุดมิติกันไปเกือบหมดแล้วสู้ยากอยู่ตอนเนี้ย
ตายตายตาย
เอาเพื่อนมา
มังกรแดงเอาเพื่อนก่อนมังกรแดงเอาเพื่อนก่อน
ไม่เหลือเพื่อนเลยดูดิ
มังกรแดงเด้งศพหน่อย
มังกรแดงเอาเพื่อนก่อนมังกรแดงเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยไอ้มอร์ฟินเด้งศพหน่อย
สวยช่วยเพื่อนหน่อย KyoSuay ช่วยเพื่อนเยอะ
มังกรแดงเด้งหน่อยมังกร
เพื่อนมาเดียวเพื่อนเยอะ
ไม่เหลือเพื่อนเลยอ่ะ
เยอะ
คำพูดผมยังคำพูดผมกันหน่อยกันหน่อย
กันอยู่น้องกันอยู่พี่กันอยู่
ดีเอ็นรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะ
ตาย
ตายกูตาย
เพื่อนเราหลุดมิติไปกันเพียบเลยว่ะ
พี่เลี้ยวพี่เลี้ยวเพนหมดเพนหมดเพนหมด
มึงเข้าไปเล่นเลยมีแบนเดดปะ
ได้
เอาเพื่อนออกมาชุบ
ชุบหน้าวงหน่อย
มีดมังกรแดงมาเพื่อนแล้วเปลี่ยนมีด
ปิดตัวชุบเลยปิดตัวชุบเลยปิดตัวชุบเลยมังกรแดงชุบหน้าวงหน่อยปิดตัวชุบหน้าวงหน่อย
ไปชุบไปขามแล้วนะชุบไปขามแล้ว
มังกรแดงมาปิดหน้าวงหน่อยมังกรแดงมังกรแดงเราเพื่อน
จังยืดจังยืด
มังกรแดง
เอาเพื่อนนอกวงหน่อยมังเพื่อนนอกวงเอาเพื่อนนอกวงเอาเพื่อนนอกวงมังกรแดงเอาเพื่อนนอกวงเอาเพื่อนนอกวง
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
แบนเดดมันปั๊มได้อยู่นะ
เพื่อนไปโยนพี่ปล่อยต่อไม่ได้
เยอะมากเราเยอะ
มังกรแดงเล่นมีดหน่อยเล่นมีดหน่อย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
มังกรแดงเป็นมีดมังกรแดงเป็นมีดไล่ปิดเขานอกวงไล่ปิดเขานอกวง
หนัวจัดเลยว่ะ
อย่าลืมมาเพื่อนนะเพื่อนนอนนะ
มังกรแดงเล่นมีดมังกรแดงเล่นมีด
หนัวจัดเลยว่ะ
อย่าลืมมาเพื่อนนะมังกรแดงเพื่อนเยอะ
ปิดตัวชุบเลยปิดตัวชุบเลย
เฮ้ยมึงอย่าลืมเอาเพื่อนนะมึงเปลี่ยนมีดอ่ะ
ไปเอาเพื่อนเดียว
จองเด้งหน่อยจองเด้งหน่อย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 
ออกไปเลย
แคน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 ครับ
ไอ้ซอสเอาให้ สล็อตเอาให้ เดี๋ยวโดนลำน้อง
เอดิ
ใช่ซากมันเยอะเราไม่ได้มีตัวเคลียร์ซาก ตาหน้าเล่นตัว
เฮ้ยในวงเชียงสวยเล่นสดดิเพื่อนชุบดิในวงเชียงสวยเล่นสดดิเพื่อนชุบดิเล่นสดดิเพื่อนชุบหน่อยสวยเล่นสดดิเพื่อนชุบหน่อยเล่นสดดิเพื่อนเล่นสดดิเพื่อนชุบหน่อยในสวย
เอาเพื่อนมังกรแดงเอาเพื่อน มังกรแดงเพื่อนอีก
ดีมึงดึงเพื่อนมาที่นอกวงอ่ะ บีดีมึงชุบหน่อย
ไอโอ๊ตโอ๊ตยิบเพื่อนน้อง สวยยังรีอยู่โอ๊ตยิบเพื่อนอีกโอ๊ต
กูตายกูตาย
โอ้เอดีเหลืออันเดียว เนี่ย
ไม่ตายนะกูไม่ตายนะ
ใครก็ได้หิ้ว
มังกรแดงมังกรแดงเอาอีกมีอีกมีอีก
เอาเพื่อนอีก
ใครก็ได้หิ้วใครก็ได้หิ้วกูอยู่ฝั่งนู้นที
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อยมังกรแด
ใครง ก็ได้หิ้วกูอยู่ฝั่งนู้นที
ชุบนอกวงเคชุบนอกวงมา
ใครก็ได้หิ้วกูอยู่ฝั่งนู้นทีกูอยาก
มังกรแดงใจเย็นใจเย็นเอาสีแดงหน่อย
รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก
สวยสวยสีแดงไม้ว่าไป โอ้แทนคุณโอ้โห ตีย่างเดียว
สวยอย่าไปอย่าไป อย่าไปยัดยัดยัดเจ็บแล้ว
รีเพื่อนอีกมึงรีเพื่อนอีกมึงรีเพื่อนอีกมึงรีเพื่อนอีก
มีดมายัดมีดมายัด
แล้วคือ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 แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าไปอย่าไป
มันว่ะ
ตาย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 
เก็บทันป่ะพี่อย่างเงี้ย
ไอเคสรีอยู่เคสรีอยู่
เดี๋ยวนอกวงเอา
สู้กัน ไอ้เหี้ยสู้กันยันวินาทีสุดท้ายใช่
ไอ้เหี้ยแล้วเสียของเยอะขนาดนี้
ไอ้เรื่องโทษเลยว่ะเหี้ย
พี่หมด
กูช่วยไม่ได้กูเปิดกล่องสะพายไปเอดิวเกิน
เออไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่คือ
ขอบนหน่อย
มึงไม่ได้เซ็ตของกันเหรอวะไอ้วายเอดีมึงมีกี่อัน
ไม่เอดีผมมี10 อันเพนมันไม่มีเต็มหมดเลยพี่มีเต็มหมดเลย
เอ
แบ่ง
ผมว่า
หมดแล้ว
มัน bandage ปั๊มได้เว้ยคือ
ปั๊มได้เว้ย
ใช่แต่เพนอะคือมึงใจเย็นได้เลยมึงรอให้มันลดสักพักมึงค่อยกดเพนยังได้เลย
พี่บอกแล้วเป็นเดทปั๊ม
เออโคตรชิวอะ
ไอ้เชี่ยโคตรชิวอะในนอกวงตอนนี้คือโคตรชิว
เราไอ้นี่ว่ะเราโดนซ้อนแบบ
อันนี้จะบอกให้ว่ามึงเล่นกันไม่เคลียร์เองเขาชุบอยู่ประมาณ 3-4 ชีวิตมังกรแดงอ่ะมึงดันไปปิดไม่จบมึงเลือกที่จะเล่นข้างในอ่ะ
เออจริงจริงออกวงจริงๆเราออกวงมาทั้งแก๊งเลยได้ไหม
ใช่
รอบหน้า
กูเป็นคนพูดเองว่าเอ้ามึงไม่ปิดจบให้เขาหรอมึงไม่ปิดจบเขาหรอกูเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปออกปิดกับกูไปปิดกับย้อนสองคน
มีผมสองคนน่ะเออเอาอะไรหมดอ่ะมันเขาพบอย่างเยอะเลย
กูว่ารอบเออเนี่ยก็เนี่ยรอบหน้ากูว่าถ้าต้องปิดอย่างเงี้ยกูว่าออกแม่งไปทั้งแก๊งเลย ถ้าเกิดเขาจะตีเรา
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ